โอเคก็ โอเคนะ ก็ วันนี้เนี่ยเราจะมา พูดถึงพูดถึงกันพูดถึงเรื่อง เอ่อคนผมสีฟ้านะ ก็คนผมสีฟ้านะก็ ผมอยากไม่อยากจะพูดเยอะนะเอาง่ายผมไม่ชอบคนผมสีฟ้า เข้าใจไหมน่าจะเข้าใจกันใช่ไหมโอเค คือยกตัวอย่างอันแรกที่ทำไมสาเหตุที่ผมไม่ชอบคนผมสีฟ้านะ ก็คือคนผมสีฟ้าเนี่ยชอบหยิ่งแล้วก็นิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดีเลย นะคือนิสัยไม่ดียังไงล่ะผมจะอธิบายให้นะถ้าผมสังเกตแล้วคนผมสีฟ้านิสัยไม่ดีก็เพราะว่าคนผมสีฟ้าเนี่ยบางทีเขาชอบแบบเบียวนะเบียวไปเรื่อยนะเบียวเบียวคนคนส่วนใหญ่คนที่ย้อมผมสีฟ้าจะนิสัยไม่ดีก็ทุกคนนะแต่ยกเว้นแต่ยกเว้นเอ้ยถุยแต่ยกเว้นผมสีแดงนะก็ผมผมสีแดงเนี่ยเป็นมันสื่อถึงการเกเรนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนผมสีฟ้านะเพราะเพราะว่าคนผมสีฟ้ามันเกเรอีกมันเกเรอีกแบบนึงนะมันเกเรอีกแบบนึงผมไม่ค่อยชอบเลยนะ คือคนไว้ผมสีฟ้าเนี่ยไม่รู้ทำไมเป็นทุกคนเลยนะชอบชอบแบบชอบชอบหัวคนอื่นนะชอบแบบห้ามให้ใครมายุ่งกับเพื่อนสนิทตัวเองอะนะไม่รู้ทำไมอะคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะอีกอย่างเขาชอบทำพฤติกรรมน่าเกลียดน่าเกลียดนะอย่างเช่นแบบแบบ พูดพูดแบบบินประมาทนะพูดแบบ ถักถางนะพูดแบบแบบเออประมาณว่าดูถูกประมาณนั่นแหละนะก็ คือเขาชอบพูดดูถูกกันทุกคนคนผมสีฟ้า อือคือไม่ชอบเลยผมสีฟ้าเนี่ยชอบพูดดูถูกคนอื่นนะ ซึ่งถ้ามีเวลามีใคร มาแตะนิดมาแตะนิดแตะหน่อยด่านิดด่าหน่อยก็ไม่ได้นะก็ต้องเฮ้ยเฮ้ยหน่อยแน่เฮ้ยเดี๋ยวโดนเลยเดี๋ยวโดนเลยประมาณนี้นะคนผมสีฟ้าจะพูดประมาณนี้นะแบบโมโหยังไงก็ไม่รู้อะแบบคนผมสีฟ้าพอมีคนมาด่านิดด่าหน่อยชอบโมโหใส่พอ เออคนผมสีฟ้าด่าไปแรงๆใส่คน ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ผมสีฟ้าเหมือนกันนะเขาก็จะเออไม่ใช่พฤติกรรมแบบคนผมสีฟ้าโอเคหวังว่าจะเข้าใจนะ เออ ก็คนผมสีฟ้าเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะทั้งแบบดีและแบบไม่ส่วนแต่ส่วนใหญ่ไม่มีแบบดีหรอกนะแบบดีไม่มีในโลกนี้นะคนผมสีฟ้านะ ก็อันนี้ผมไม่ได้จะทำคลิปเออบิดประมาทเขานะครับนะผมแค่เป็นความเป็นความเกลียดส่วนตัวนะ นะความเกลียดส่วนตัวล้วนๆเลยนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออคนผมสีฟ้า ที่จริงคนผมสีฟ้าทุกคนก็นิสัยไม่ดีนั่นแหละเอาตรงๆ คือเด็กเรียนที่ไหนจะเอาเวลาไปย้อมผมสีฟ้าใช่ไหมท่านผู้ชมนะเด็กเรียนก็ต้องเรียนสิไม่มีเวลาเอามาย้อมผมสีฟ้าหรอก เนาะ นั่นแหละนะคือสาเหตุที่คนผมสีฟ้านิสัยไม่ดีนะอันนั้นคือเอ่อข้อหาแรกนะท่านผู้ชมนะข้อหาแรกคือคนผมสีฟ้านิสัยไม่ดีเพราะว่าเขาไม่ตั้งใจเรียนเขาเอาเวลาไปย้อมผมสีฟ้านะจากนั้นก็นิสัยไม่ดีเลยนะ เออนิสัยไม่ดีจริงเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมว้า โอเค เอ่อคนผมสีฟ้า ที่จริงคนผมสีฟ้ามีเรื่องให้เยอะให้พูดมากเลย โอเคเอาเอาเรื่องอะไรเลยแป๊บนึงนะคิดก่อนคิดก่อน อืม อ๋อแต่คนผมสีฟ้าทุกคนแต่ยกเว้นเออ เดี๋ยวนะมันมันมันจะมียูทูบเบอร์คนหนึ่งคนผมสีฟ้า ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละช่างมันเถอะ ยูทูบเบอร์คนนั้นถามว่าผมชอบไหมไม่ชอบ ไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเฉยๆแล้วก็เกลียดนะ คือจำไม่ได้ยูทูบเบอร์ที่ไว้ผมสีฟ้าคือใครแต่ช่างมาเถอะนะเอาง่ายผมไม่ชอบแค่นี้แหละ ก็คนผมสีฟ้าเนี่ยมัน คนผมสีฟ้ามันเอ่อจะพูดอะไรเกี่ยวกับคนผมสีฟ้าดี มาความเกลียดนะผู้ชมไม่ต้องอะไรมากความเกลียดส่วนตัว มันก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนคลิปอื่นๆนะ คลิปนี้มันก็จะเออสั้นสั้นๆหน่อยสั้นแล้วแบบนี้สามนาทีละเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเวลาอาทิตย์ที่โทรศัพท์มันเร็วจังเลยเพราะเวลาอาทิตย์เนี่ยคอมมันช้าจังเลยผู้ชมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนะ เออเออคุณ ตามตรงนะคนผมสีฟ้าเนี่ย ผมไม่เคยเห็นคนผมสีฟ้าในชีวิตจริงหรือเคยเห็นว่าผมเคยเห็นก็เคยเห็นนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นคนผมสีฟ้าผมไม่ได้ไปทักนะเพราะว่าไม่อยากไปทักนะ ก็แค่ไม่อยากไปทักเฉย ว้าวจะ ผมว่ามันไม่มีอะไรให้บทแล้วท่านผู้ชม ก็ ก็ถ้าใครเจอคนผมสีฟ้าชีวิตจริงนะครับนะก็อย่าลืมไปทักเขาด้วยนะว่าเออเธอลงตัวนะนิสัยไม่ดีเลยนะเออ ชอบอวดเบ่งใส่คนอื่นนะชอบด่าคนอื่นไปเรื่อยนะอืมชอบชอบดูถูกนะถ้าใครเจอคนผมสีฟ้าก็พูดเอาคำพูดแบบนี้ไปใส่เขาได้นะครับนะเขาไม่เขาไม่ด่าหรอกครับนะแต่เขาอาจจะร้องไห้แทนแล้วก็หนีกลับบ้านนะครับนะท่านผู้ชม <laughs> ใช่แล้วท่านผู้ชมเอาคำพูดนี้ไปไปพูดใส่คนผมสีฟ้าเลยท่านผู้ชมอ้าว ไปพูดเลยนะท่านผู้ชมเอาคำพูดเนี้ยไปไปพูดใส่ใครก็ได้ที่ผมที่ผมสีฟ้า มันจะเป็นแม่หรือพ่อหรือยายหรือเออญาติคุณหรือพี่น้องหรือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่สหายคุณนะก็เอาไปพูดได้นะถ้าเขาไว้ผมสีฟ้านะ ผมจะไม่ จะไม่สนนะถ้าเขาเป็นคนดีแค่ไหนแต่ถ้าเขาไว้ผมสีฟ้าผมก็จะคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะโอเคไหม โอเคมีแค่นี้แหละ